หัว กราบสวัสดีขอรับกับผมครูโบ้ปืนพกนะขอรับนี่ก็ครูโชคนะขอรับ วันนี้เราก็อยู่ที่สนามยิงปืนดินอันดามันกระบี่นะขอรับ ก็ เรียนเชิญนะขอรับ การใช้ปืนพกสั้นในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ยุคสถานการณ์โควิดเข้ายากหมากแพงนะขอรับนะ เรียนเพื่อป้องกันตัวทรัพย์สิน นะครับ แล้วก็การใช้ปืนที่ปลอดภัย นะขอรับ ก็เรียนเชิญได้นะขอรับ ค่าใช้จ่ายการเรียนนะขอรับก็กระสุนกล่องละ สมาชิก 1,000 บาทนะค่าสมาชิก รายปีปีละ500 บาทนะขอรับ ก็มาเรียนได้นะขอรับค่าวิกรก็แล้วแต่ท่านที่มาเรียนจะเมตตานะขอรับนะ ครูโบ้ใครไม่มีตังก็ครูโบ้ก็สอนฟรีนะครับ แต่ว่ามาซื้อกระสุนที่สนามยิงปืนนะขอรับนะแต่ที่จริงแล้วนะครับ ถ้าให้ก็ดีนะขอรับ พอได้ค่าขนมลูกนะขอรับ หัว นะจ๊ะ หัว